ห้องบอส ให้เรารี skill ก่อนตัวหนึ่งแต่ห้ามรีบอสนะ โอเคครับก็อยู่กับ Holyz เช่นเคยนะครับกับหอเฮลประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ก็ มาดูชั้นที่หกกันนะครับสำหรับชั้นที่หกเนี่ย ก็เป็นชั้นเดิมนะครับมี ตัว แมวเหมียวแสงนะครับเป็นบอสนะครับส่วน เงื่อนไขการทำสามดาวเนี่ยก็คือจำกัด debuff เหลือแค่หนึ่ง turn นะครับแล้วก็ เพิ่มความเสียหาย critical เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ยฆ่าบอสได้เร็วแต่กลับกันอีก monster ฝั่งตรงข้ามก็จะตีเราแรงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้กันนะฮะ อ่ะสำหรับทีมที่ใช้ตัวแรกเป็นไทรอนเหมือนเดิมนะครับตัวที่สองเป็นสเปกตราหรือว่ากริฟฟอนไฟ นะฮะ ตัวที่สามเป็นลอเรนนะฮะหรือคาวเกิลแสงตัวที่สี่เป็นเวอร์ดิไฮหรือว่าแวมไฟนั่นเองนะก็จะใช้เป็นทีมแบบนี้นะฮะส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยให้ใช้เป็นตัวลดเกรดอะไรก็ได้ฮะจะจะเป็น อ่ะเป็นคิงลมก็ได้เป็นโพไซดอนน้ำก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือว่าจะเป็นพวก อ่าตัวเอ็มไบสันลมอะไรเงี้ยที่มันสามารถลดเกรดโหดๆนะฮะก็สามารถเอามาใช้ได้ทั้งหมดนะครับอ่ะ สำหรับผมผมใช้เป็นคิงลมแล้วกันฮะเพราะว่า ไม่มีทั้งเอ็มไบสันลมทั้งโพไซดอนน้ำเลยนะหรือว่าใครมีตัวลดเกรดอื่นๆก็เอามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับขอแค่ ให้มันลดเกรดฝั่งตรงข้ามให้หมดเท่านั้นเองนะเป็นมังกรน้ำก็ได้เหมือนกันนะฮะใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวผมใช้ทีมนี้นะครับในการเล่นนะเป็นทีมแบบบุกไปเลยนะเพราะว่าการจำกัด debuff เหลือหนึ่ง turn เนี่ย วิธีการที่จะทำให้ debuff อยู่นานที่สุดก็คือเราใส่ debuff แล้วเราล้างเกรดมันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นทีมนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ สำหรับชั้นนี้เนี่ยผมเชียร์ให้เล่นสามดาวนะเพราะว่า ผมว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ฮะก็ ชั้นแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะก็รีตัวไหนไปก็ได้ฮะก็คือล้างเกรดมันไปก่อนนะ อ่ะล้างเกรดยิงรถไปฮะ อ่าใส่ debuff นะครับ อ่านี่ยังแช่ไว้ก่อนนะ อาจจะเห็นว่าเราคลิปพ่นไฟเราเนี่ย จิกมอนแรงนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไข crit damage สองร้อยช่วยเรานั่นเองนะอ่ะแล้วก็ไทรอนปั่นเข้าไปฮะ ปั่นเสร็จคิงลมลี่เนี่ยเราเราก็เล่นวนนะแค่เนี้ยมันก็จะไม่สามารถได้ turn มาเล่นกับเราแล้วนะ อ่ะถึงบอกว่าว่าชั้นเนี้ยมันไม่ได้ยากนะ อ่าเนี่ยเราก็ปั่นเข้าไปอีกฮะ อ่าไม่มีอะไรมากนะขอแค่ คุมเกรด monster ให้อยู่เท่านั้นเองนะสำหรับชั้นห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สองนะ ไม่ยากมากฮะ อย่าลืมหลักการที่ผมบอกนะก็คือ ใส่ debuff แล้วก็ล้างเกรดมันฮะทำให้ debuff มันอยู่นานนะฮะ อ่ะมาที่ห้องที่สองนะสำหรับห้องที่สองก็ รีตัวไหนก็ได้ไม่ชอบตัวไหนก็รีตัวนั้นนะอ่ะผมรี ผมรีกิฟฟอนลมแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆความอันตรายผมว่าพอๆกันนะก็รีตัวไหนก่อนก็ได้ฮะรี skill ไปนะ อ่ะแล้วก็เอากิฟฟอนไฟใส่ debuff ปึ๊บแล้วก็ ผ่านลดเกรดให้มันไม่ได้เล่นนะแล้วก็ เอาคิงลมเนี่ยรีให้ไทรอนอีกรอบหนึ่งนะแค่เนี้ยมันก็จะไม่ได้เล่นแล้วนะ อ่าสำหรับคนที่ใช้ตัวอื่นก็ใช้ step เดียวกันนี่แหละฮะ อ่าแช่ไปนะ อ่ะแล้วก็ฆ่าไปทีละตัวฆ่าตัวไหนก็ได้ฮะไม่ได้ fix นะว่าจะต้องฆ่าตัวนั้นตัวนี้ก่อนนะฮะ ฆ่าตัวไหนได้เหมือนกันนะฮะ อ่าไถไป ไถไปอีกทีนึง โอเคก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะก็แค่คุมเกรดมันไปเรื่อยๆฮะสำหรับไอ้ห้องแรกๆนะฮะ อ่ะเหลือตัวเดียวละอ่ะจิกไปเลยฮะ ลุ้นให้มันคลีนะฮะ อ่ะมาที่ห้องบอสนะครับ ห้องบอส ให้เรารี skill ก่อนตัวหนึ่งแต่ห้ามรีบอสนะครับเพราะว่า skill สองตัวนี้นะเนี่ย มันเขียนว่า ถ้า ถูกโจมตีในช่วงเวลาที่ skill นี้ติด cooldown skill ความเสียหายที่จะได้รับจะลดลงครึ่งหนึ่งก็หมายความว่ามันลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้า skill สองมันติด cooldown นะเพราะฉะนั้น ถ้าใช้คิงลมเนี่ย หรือว่าเอ็มไบสันลมเนี่ยห้ามรี skill ใส่บอสนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะตีมันเบาอ่ะเพราะฉะนั้นผมรี ผมรีตัวข้างๆนะรีลูกน้องมันนะ แล้วก็ยิงเริ่มยิงบอสได้เลยนะ ใส่ debuff เข้าไปฮะแล้วก็จิกเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถ จิกบอสเนี่ยได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน เลยนะเพราะว่า มันมีเงื่อนไขไอ้นี่ไงไอ้ crit damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็เลยแรงนะเนี่ย เนี่ยจิกเข้าไปนะเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะตายแล้ว <laughs> อ่าสวย อ่ารถเกตติดด้วยนะ อ่าแช่แล้วกันนะ นะฮะที่เหลือก็เล่นเหมือนเดิมฮะลดเกรดไปเรื่อยๆแล้วก็เอากิฟฟอนไฟจิกบอสนะเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะเพราะว่าด้วย crit damage สองร้อยเนี่ยทำให้เราสามารถฆ่าบอสได้เร็วมากนะครับโอเคก็ เชียร์ให้เล่นสามดาวนะชั้นเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายนะฮะก็ อย่าลืมมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะเดี๋ยวไว้เจอกันที่ชั้นที่เจ็ดนะสำหรับชั้นที่เจ็ดเนี่ยเป็นบอสคิงน้ำนะแต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนเงื่อนไขแล้วก็ เปลี่ยน monster ด้วยอันนี้ spoil ไว้ก่อนนะเดี๋ยวไว้ มาดูรายละเอียดกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ